ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน จะจะ <laughs> เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่ามันคือเรื่องจ่าจ่านะครับ ใครก็อาจที่จะไม่เชื่อว่าไอ้หน้าอย่างผมเนี่ยจะเจอผีได้ ขนาดน้องผมยังบอกว่าหน้าอย่างพี่เนี่ยผีมันก็เพ่นแล้ว <laughs> ไม่มีทางที่จะเจอผีได้แล้วพี่จะไปเจอผีได้ยังไง โอ้แต่ว่ามันก็น่ากลัวนะครับ เรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ในคืนหนึ่งนั้นผมก็ไปซื้อเหล้า มาร่วมดื่มกับเพื่อนๆทั้งหลาย ซึ่งในวันนั้นก็เป็นวันเกิดพี่ชายของผมด้วย โอ้โหไอตอนแรกพี่ผมเขาบอกว่าเขาจะไปซื้อเอง แต่ผมบอกว่าไอ้ไม่ต้องไม่ต้อง ผมจะไปซื้อให้เอง แล้วจากนั้น ผมก็เดินไปที่หน้าปากซอย ซึ่งบ้านผมนั้นอยู่ท้ายซอยสุดเลย แล้วหนทางมันก็ช่างวิเวกวังเวงวิโวเวดีเหลือเกิน คือมันจะมีพวกหมาน้อยเนี่ยมันจะหอนมาเป็นระยะระยะตลอดทาง เออเออผมเกือบจะลืมไปเออเออคือว่าทางซอยผมบ้านผมอ่ะมันจะมีหอร้างอยู่ด้วยโอ้โห ดูแล้วมันยิ่งวังเวงเข้าไปใหญ่มันน่ากลัวมากๆนะครับ คือว่าตอนนั้นน่ะ ผมลืมไงครับไอ้นั้นตอนนั้นมันมีอาการมึนเมาอยู่ด้วย ตอนนั้นผมไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไอ้ชาติ มันเดินไปมันก็บ่นกับผมไปตลอดทาง ขณะที่กำลังผ่านหอร้างนั้นนะครับ โอ้โหพระเจ้าช่วย ผมเห็นดวงไฟมันเปิดอยู่สิครับ แต่ผมต้องย้ำไว้ก่อนนะครับว่าผมน่ะเมา ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจ แต่ เพื่อนผมสิครับมันไม่ได้เมา มันก็เลยรีบลากผมให้รีบเดินจำอ้าวไป แล้วก็พอซื้อเหล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนผมก็บอกว่า เฮ้ย นั่งรถกลับเถอะวะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงจะไปปอดแหกทำไมวะ ไอ้ขามายังไม่มีอะไรเลยแล้วจะไปกลัวทำไมวะ แต่ว่า กระผมหารู้ไหมว่ามันเจอเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่เถียงกันอยู่เป็นนานสองนาน พอกลับมาถึงบ้านพี่ผมก็ถามว่าเฮ้ยไปซื้อเหล้าภาษาอะไรกันวะทำไมถึงได้นานจัง พี่ผมก็เอารถเครื่องมาตามผมระหว่างทางไง อ่ะแล้วก็ทีนี้มันก็ซ้อนได้คนเดียว ไอ้เพื่อนผมมันก็แย่งผมซ้อน ผมก็เลยบอกมันว่าเออไอ้ปอดแหกมึงกลัวอยู่ได้งั้นกูไปเองก็ได้เว้ยมันบอกว่าเออเออดีขอให้มึงโชคดีนะอ่ะกลับด้วยความระวังนะเว้ย เอาล่ะครับทีนี้ ไอ้การที่ผมกำลังอยู่ในช่วงเมาเมาเนี่ยผมก็เลยเดินไป เดินไปอย่างเมามันทีเดียวผมไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วพอเดินไปที่หน้าหอร้างนั่นแหละครับ ผมได้เหลือบไปเห็นแสงไฟอีกแล้ว จากห้องเดิมเลยนะครับ ตอนนั้นมันแค่สองทุ่มกว่าๆเองครับ แล้วทำไม มันถึงได้มืดทั้งหอ เออผมก็แปลกใจว่าแล้วทำไมมันถึงได้สว่างแค่ห้องเดียววะ ผมเพ่งอยู่นานผมจึงเห็นว่าอ๋อ มีคนอยู่ด้วยสองคนครับ เออแต่ว่า ผมว่าไม่ใช่คนนะเฮ้ยบ้าหรือเปล่าวะเราเนี่ย เออแล้วหลังจากนั้น ผมก็เห็นว่าเขาได้กำลังทะเลาะกัน อยู่ภายในหอร้าง ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องของผมผมก็เลยเดินไป แต่ถึงกระนั้น หน้าต่างไม้มันเปิดออกดังโครมโอ้โหผมสะดุ้งสิครับ ผมหันไปดูก็เห็นว่าเป็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีขาว ทำตาดุดุใส่ผม จ้องมองผม เหมือนอยากจะกินเลือดกินเนื้อผมยังไงอย่างนั้น เท่าที่ผมเห็น หน้าตาของเธอนั้นเละ มีหนอนชอนชัยที่ลูกในตาของเธอตัวเท่าเกือบนิ้วก้อย และกลิ่นสาบสางที่โชยมาเหม็น คละคลุ้งเต็มไปหมด ผมผมมองด้วยความกลัว ผมตื่นเต้น ผมสาบานได้เลยว่า ในชีวิตนี้ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เธอยืนแล้วค่อยๆก้าวเข้ามาหาผม แต่ว่าการก้าวมาหาผมนั้น มันไม่ใช่เป็นการเดินเหมือนกับว่าเธอค่อยๆลอยเข้ามาหาผม เธอ ยื่นมือทั้งสองข้างมา เข้ามาหาที่ตัวผม หมายที่จะบีบคอผมโอ้โหตายห่าแล้ววะทีนี้ผมก็วิ่งสิครับ ใครจะไปอยู่ให้เขาทักเราต่อล่ะครับไม่มีทางแล้วครับ อ๋อแล้วพอไปถึงบ้านนะครับไอ้ชาติมันก็ถามว่าเป็นไงมึงสนุกไหมผมก็บอกว่าสนุกกับผีอะไรล่ะเว้ย <laughs> ผมบอกว่านี่กูเจอเข้าไปเต็มๆนะไม่อย่างนั้นกูคงจะไม่ลนลานขนาดนี้หรอก ผมก็บอกนะไอ้เพื่อนชั่วมึงไม่ยอมรอกูเลยให้กูนั่งซ้อนไปอีกคนก็ได้แต่มึงก็ใจแคบมึงไปแค่สองคน มันก็เลยบอกว่าอ้าวก็มึงนะบอกให้กูมาเองมึงจะเดินไปเออผมมานึกๆแล้วเออก็จริงอย่างที่มันว่า แล้วหลังจากนั้น ตอนดึกๆที่ผมกลับมาจากทำงานเมื่อผมเข้าบ้านแล้ว ผมก็จะไม่กระดิกออกไปไหนอีกเลย แต่ว่า จะทำยังไงได้ล่ะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ผมจะต้องผ่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ผมก็ลองมาหวนนึกถึงตอนเหตุการณ์ที่ผมเจอ ผมมาคิดได้ว่า ไอ้หอนั้นน่ะมันร้างมามากกว่าสิบปีแล้ว แล้วก็ไฟฟ้าก็ถูกตัดไปนานเนแล้วด้วย แต่ว่าทำไม คืนนั้น ถึงได้มีไฟใช้อ่ะ แล้วสองสามีภรรยาคู่นั้น ท่านเป็นใคร ถ้าท่านรู้ ท่านไม่ต้องบอกผมก็ได้นะครับผมกลัวครับ ก่อนจากกัน อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ